บอสคะ
ว่า
รถคันเนี้ยค่ะพี่ยะบอกว่าล้านหกจริงไหมคะ
ล้านหกจริงไหม ผมว่าถ้าเกิดวันเนี่ยล้านหกก็น่าจะจริง
จริง
หรือไม่ก็ใกล้เคียงแล้วแต่สภาพแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยซื้อมาไม่ถึงเป็นรถของน้องชายนะซื้อมาตอนนี้ผมตอนนั้นผมเรียนอยู่ปีหนึ่งปีสองเองมั้งนะแล้วก็ไปซื้อให้เขานะวันนั้นซื้อประมาณสักเจ็ดแสนแปดแสนมั้งแต่ว่าราคามันขึ้นเออ
ค่ะ รถคันนี้รุ่นอะไรคะบอส
รุ่นนิสสันฟิกาโร
นิสสันฟิกาโล
เออ แล้วยังไง แล้วไงต่อ
ลูกค้าถามมาค่ะ
ลูกค้าถามมาว่าขายไหม
ค่ะ ว่าขายไหม
ถ้าลูกค้าลูกค้าเหรอ มาล็อกอีก ไม่เป็นไร
เออ
ลูกค้าลูกค้าเอาจริงเปล่าวะ
เอาจริงค่ะ
ลูกค้าน่ารักไหม
ลูกค้าน่ารักค่ะ
สวยไหมล่ะ
สวยค่ะ
บอกลูกค้าว่าเออไม่
บอสให้ฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่บอกลูกค้าว่าไม่ไม่ไม่เอาตังค์นะเดี๋ยวผมให้ฟรี แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปถามน้องผมก่อน
ค่ะ
ผมมาให้แล้วถามน้องก่อนว่าน้องให้หรือเปล่า นะ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพาดูหน่อยไหมพาดูหน่อยอ่ะ
รีวิวหน่อย
อ่า น่าจะเป็นเครื่องผมไม่แน่ใจประมาณพันนิดๆเทอร์โบนะคันนี้
รถ
พิกาโล
ฟิกาโลนี่ฟิกาโลใช่
ฟิกาโลอ๋อไม่ใช่พิกาโลนะ
คือมันเป็นรถโบราณ อ่าแล้วก็หลังคานี่เปิดได้ ผม นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันมันรถมินิน่ารักน่ารักอ่ะ
คือเนี่ย ถลกถลกเปิดมันนี่ได้เลย นะแล้วก็เอาเอาหลังคาเก็บไว้ฝากระโปรงหลัง แล้วก็รถมันล็อกอยู่เออดูคุณคุณดูข้างในดิ
มันเป็น
อ่ะดูด้านใน
มันเป็นระบบออโต้มือไหมครับ
ก็ไขกุญแจอ๋อใช่ใช้มือ
หลังคา
ก็รถสมัยก่อนค่ะ
อ่ะ ผมผมเคยขี่ขี่คันเนี้ยไปเยาวราชกับน้องสองคนนะแล้วก็เปิดหลังคาอย่างเท่เลย
ตั้งแต่ดารา
อันนี้แจ็คแจ็คแฟนฉันก็เหมือนจะมีนะเออดาราหลายคนก็มีนะรุ่นเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าน้องผมคงไม่ได้ขายหรอกเพราะว่าเขาเอาไปใช้ในวันแต่งงานด้วยเออเอาเป็นมีรูปมีอะไรผมเก็บไว้เป็นความทรงจำ ของบางทีมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่ามันอยู่ที่จิตใจ
ค่ะ
อ่ะมีอะไรถามไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้พูดน้อยซะละอ่ะเอาพูดเยอะๆเลย
บอสพูดหมดแล้วค่ะ
พูดหมดแล้ว
พูดหมดแล้วค่ะ
เออ แล้วนี่ แต่งตัวมาซะสวยเลยเนี่ยวันนี้ นี่เดทเรตติ้งขึ้นเลยเนี่ยฮะ
ไม่ขึ้นเหรอคะบอส
<laughs> เอาพูดเยอะๆหน่อยพูดเยอะๆเรตติ้งขึ้นแน่นะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคมีคำถามอะไรเดี๋ยวค่อยต่อกันคลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วไหนอะไร
น้องแนทรถสวยคนสวยค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวยคนสวยโอเคสวัสดีครับ